พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มาพูด ถึงเรื่อง ผู้มีอำนาจ ในบ้านเมืองนี้นะครับ เป็นถึงระดับรองผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติครับ เขาก็คือคุณกนิกนัน นะครับ ล้อสีทองนะครับนามสกุลของท่าน เป็นรองผู้อำนวยการสำนักพุทธมานานนะ ไม่มีใครรู้จักครับ ชั่วข้ามคืน ในการ เป็นวิทยากร สัมมนา พูดให้พระสงฆ์องค์เจ้าฟัง ถึงพรรคการเมืองที่มี คนเลือกเยอะที่สุดนั่นก็คือพรรคก้าวไกลแหละครับ จริงๆท่านก็น่าจะเอ่ยชื่อพรรคก้าวไกลไปเลย ข่าวออกทุกช่องครับ เดี๋ยวท้าความนิดนึงคนที่ไม่รู้ข่าวนี้ คุณกนิกีนันทำอะไรครับกนิกนันเนี่ย เขาก็ออกมา พูดถึง พรรคก้าวไกลครับแต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าพรรคที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็พรรคก้าวไกลนั่นแหละครับไม่มีใครได้คะแนนเยอะกว่าพรรคก้าวไกล จะตัดงบประมาณของสำนักพุทธศาสนาครับ แล้วก็บอกพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ในห้องประชุมนั้นด้วยว่าถ้าเกิดว่าท่านได้งบ น้อยหรือไม่มีงบ ก็อย่าว่ากันนะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ก็พูดเป็นทำนองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย สอนให้ เยาวชน ไม่รักพ่อแม่ นะพูดเป็นทำนองนี้เลย ทีเดียว ก็แค่สองประเด็นนี่แหละครับ โดยยกตัวอย่างลูกของเธอ ที่ไปเลือกพรรคก้าวไกลแล้วก็ยกตัวอย่างหลานของเธอที่ไม่รักพ่อแม่ นะ ชั่วข้ามคืนครับตอนนี้คุณกนิกนันทำอะไรครับ ปิดสื่อ ทุกช่อง ทุกเรื่อง เครียดครับ ท่านรักษาการผู้อำนวยการสำนักพุทธบอกว่า ให้ความเป็นธรรม กับคุณกนิกนันด้วย ให้ความเป็นธรรมเรื่องอะไรอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจผอ.สำนักพุทธรักษาการนะ เข้าข้างเหรอเข้าข้างรองผอ.เหรอเห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยที่รองผอ.พูดเหรอ บอกให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมยังไงวะ เขาออกมาโจมตีมากล่าวหาพรรคก้าวไกลอ่ะ โดยที่ไม่มีมูลความจริงเลยให้ความเป็นธรรมตรงไหนครับ อ่ะก็โดยอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ และทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัว ก็เป็นความเห็นส่วนตัวแต่ไปพูดในฐานะรองผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนา นะ จะเป็นความเห็นส่วนตัวหรือความเห็นของสำนักพุทธก็ไม่รู้แหละ หรือคนในสำนักพุทธคิดกันอย่างนี้หรือเปล่า ท่านรักษาการผอ.แล้วก็ข้าการอื่นๆคิดกันแบบนี้จริงๆหรือเปล่า มันก็เลยซึมซับไปถึงรองผอ.กันนิกนันจนออกมาพูดอย่างนี้ นะ มันไม่ได้หรอกครับ กล้าพูดแล้วก็ต้องกล้ารับผิดชอบและตัวเองมีความคิดอย่างนั้นจริงๆตัวเองต้องหาข้อมูลมาว่าพรรคก้าวไกลนโยบายอะไรผมก็พยายามไปดูนโยบายของพรรคก้าวไกลนะ ไม่มีนะ ไม่มีตัดงบทางศาสนานะไม่มีนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีอะ ทำไมคุณกนิกนันเกลียดคุณพิธามากเลยครับ รักพลเอกประยุทธ์มากเลยครับเพราะว่าสำนักพุทธศาสนาไม่ขึ้นกับใครนะ ไม่ขึ้นกับรัฐมนตรีนะ เป็นเอกเทศนะขึ้นกับนายกรัฐมนตรีคนเดียวครับ หรือยังไง ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือยังไงก็พูดมาชัดๆเลย รักเทิดทูน ชื่นชมพลเอกประยุทธ์มากก็บอกมาเลยประกาศมาเลย ทำให้เกิดอคติในใจครับ แล้วคนเป็นระดับรองผู้อำนวยการนะครับไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่ตาสีตาสา ออกมาพูดจาอย่างนี้มันต้องมี มูล มันต้องมีความคิดที่เกลียดพรรคก้าวไกล นึกออกไหม การที่เป็นรองผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนานะครับก็มีหน้าที่ ที่จะต้องดูแลสำนักพุทธสำนักพุทธนั้นมี หน่วยงานทั่วประเทศนะครับจะมีสำนักพุทธศาสนาประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันมีเงินงบประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับ มันก็เลย มีคนรู้จักมากขึ้น นะ แล้วกรณีเงินทอนวัดเนี่ย ท่านรองผอ.รู้เรื่องกับเขาไหม นั่นแหละ เป็นความด้อยของการทำงานของสำนักพุทธแหละครับ ที่มีเงินทอน ที่สำนักพุทธจะโดนตัดก็เพราะว่าเหตุนี้แหละครับ ไม่ได้เหตุอื่นเลยไม่ได้เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลเขาเลย เอาหลายคน ไม่รู้จักอะมารู้จักสำนักพุทธกันหน่อย อำนาจหน้าที่ของสำนักพุทธนะครับ ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยคณะสงฆ์และกฎหมายว่าด้วย การกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จวิชาการ พระพุทธศาสนารวมทั้งกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง อันนั้นข้อ 1 ข้อ 2 คือรับสนองงานประสานงานและถวายสนับสนุนกิจการและการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ นะข้อนี้สำคัญนะรับสนอง งานนะ ไม่ใช่ไปคุมคณะสงฆ์นะ ข้อที่ 3 เสนอแนวทางการกำหนดนโยบาย และมาตรการ ในการคุ้มครองพระพุทธศาสนา ข้อที่ 4 ส่งเสริมดูแลรักษาและทำนุบำรุงศาสนาและศาสนวัตถุทางพระพุทธศาสนา ก็เนี่ยเงินทอนวัดเกิดขึ้นจากข้อนี้แหละครับ ข้อที่ 4 ดูแลรักษาและจัดการวัดร้างและศาสนสมบัติ กลาง ก็ไปดูว่าวัดทำไมร้าง ก็ไปดู นะ 6 พัฒนา พุทธมณฑลให้เป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนา ข้อที่ 7 ทำนุบำรุง ศาสนศึกษาเพื่อพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม ความรู้คู่คุณธรรมนะครับ ท่านรองผอ. ท่านมีความรู้แน่นอนแต่ท่านคู่คุณธรรมหรือเปล่า นะ ที่จะไปโจมตี พรรคที่ตัวเองเกลียด โดยเฟกนิว ข้อที่ 8 สนับสนุนและส่งเสริมการเผยแพร่พุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งเป็นการเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก ข้อที่ 9 ปฏิบัติการอื่น ใดตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานหรือตามที่นโยบายหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย นะ จำไว้นะ วิสัยทัศน์องค์การขับเคลื่อนกิจการพระพุทธศาสนาสู่ความมั่นคงสังคมดำรงศีลธรรมนำสู่สันติสุขอย่างยั่งยืน พันธกิจนะครับเสริมสร้างให้สถาบันและกิจการทางพระพุทธศาสนามีความมั่นคงยั่งยืน ข้อ 1 ข้อ 2 สนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา สงฆ์และการเผยแพร่พุทธศาสนาเพื่อพัฒนาให้มีความรู้คู่คุณธรรม ข้อที่ 3 จัดการศึกษาสงฆ์เพื่อผลิตและพัฒนา ศาสนทายาทที่เปี่ยม ปัญญาพุทธธรรม เผยแพร่ทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญงอกงามและร่วมสร้างสังคมพุทธธรรมที่มีความ เข้มแข็ง ข้อ 4 ดำเนินการให้พุทธมณฑลเป็นศูนย์กลาง ทางพระพุทธศาสนาโลก ข้อ 5 พัฒนาดูแลรักษาและจัดการศาสนสมบัติให้เป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนา และสังคม นะครับ เอาแค่นั้นก่อน ก็ไปหาดูกันได้นะครับ คุณกนิกนันนะครับแต่ก่อนก็เป็นผู้ตรวจราชการที่สำนักพุทธนะครับแล้วก็มาเป็นรองผู้อำนวยการ สำนักพุทธ ท่านเป็นข้าราชการดีเด่นนะในปี 2556 ผมก็รู้จักนะพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นข้าราชการดีเด่น และพวกนี้ก็ทำตัวลำบาก แล้วบางทีก็ไม่ได้ดีเด่นเท่าไหร่หรอก เป็นข้าราชการดีเด่น ในการเกี่ยวกับทำ paper ก็มี นะบางคนได้มาไม่กล้ามาตั้งโชว์ ไม่กล้าตั้งโชว์เพราะว่าตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่า ไม่ได้ดีเด่นหาเหวอะไรหรอก ครับเพราะว่า มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ควรจะรับอะผมจะบอกให้ และการเป็นข้าราชการดีเด่นอย่างเงี้ยแล้วก็มา fake news มาพูดจาแบบ นึกไปเองอะแล้วพูดต่อหน้าสาธารณชนอะพูดต่อพระสงฆ์องค์เจ้าอะแล้วผมคิดและผมก็เชื่อจริงๆว่ารองผอ.ท่านนี้มีความคิดอย่างนั้นไม่ใช่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ใช่ว่า แบบ พูดแบบว่าก่อนพาไปไม่ใช่เขาอยู่ในจิตใต้สำนึกฝังลึกเพราะมีหลายคนที่คนผมรู้จักเยอะแยะมากมายนะ เป็นคนใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นนะที่กลัวพรรคก้าวไกล กลัวว่าจะล้มสถาบันบ้างละกลัวว่าจะนู่นนี่นั่นบ้างละโดยที่ ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไรเลย คือกลัวไง คือผู้ที่อยู่ชอบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำการรัฐประหารมาไม่มีใครกลัว ชอบนิยมชมชอบโอ้ท่านดีท่านเท่ท่านเป็นทหารท่านนู่นท่านนี้ นะท่านบริหารประเทศดี แบบนั้นหรือ แต่พอมาถึงอันนี้ปุ๊บเขาก็ยังไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็นอะไรเลยไปกลัวซะละไปพูดกันซะละ แล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจว่า คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็คือไม่คิดว่าจะโด่งดังขนาดนี้คิดจะพูดเงียบๆคิดว่าไม่มีใครอัดเทปคิดว่าไม่น่ามีปัญหาพูดแล้วรู้สึกว่าตัวเองเท่ตัวเองที่กล้า ที่จะจัดการพรรคก้าวไกลตัวเองกล้าที่จะต่อสู้ ก็โอเคเลย ถ้ามีความคิดอย่างนั้นก็โอเคเลยลาออก จากข้าราชการเลยครับลาออกจากรองผู้อำนวยการสำนักพุทธนะลาออกเลยลาออกแล้วก็ สมัยหน้าก็ลงเลือกตั้งลงเป็นสสหรือเป็นอะไรหรือไม่ต้องเลือกตั้งก็ได้ก็ออกมาตั้งป้อม ค้านพรรคก้าวไกลทุกเรื่อง เอาอย่างนั้นเลยจริงๆเพราะว่าการคิดต่างนี่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมก็พรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกครับก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็แล้วแต่เขายังไม่ได้บริหารงานยังไม่ได้บริหารประเทศ เราเอาสิ่งที่ผิดๆมาพูด และพูดให้พระสงฆ์องค์เจ้าฟังด้วยแล้วมาขู่พระสงฆ์องค์เจ้าด้วยเหมือนกับสำนักพุทธศาสนานะแม่งโคตรใหญ่นะมีเงินมหาศาล ที่จะให้พระ ไปทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้น จำไว้นะ พวกท่านที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนี่แหละพวกพระคุณเจ้าทั้งหลายแหละ จะไม่ได้งบนะ จริงๆงบประมาณนะครับไม่ใช่ไปให้กับ วัดใหญ่ๆวัดดังๆไม่ใช่นะ จริงๆต้องไปดูวัดเล็กๆวัดร้างวัดที่ ไม่มีพระวัดที่ไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อะไรทำนองนี้ก็ไปดูไป support หรือ ไปช่วยอะไรตามที่จะช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ดีก็ยุบไป ก็ได้ ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นอยู่ที่ชาวบ้านเท่านั้นเองที่วัดร้างเพราะว่าพระที่มาอยู่ที่วัดโดยเฉพาะเจ้าวาดนี้ไม่ได้เรื่อง พระ ชาวบ้านรอบๆวัดก็เลยไม่ศรัทธา ก็ไม่มีเงินช่วยเหลือไม่มีอะไร ไม่มีการทอดกฐินทอดพระป่า เพราะว่ามีวัดเยอะมากนะครับที่แต่ละปีไม่มีกฐิน ไม่มีกฐินเลยจริงๆเพราะว่ามันก็เป็นอยู่ที่เจ้าวาดอยู่ที่พระในวัดด้วยว่ามีจะ ประพฤติปฏิบัติตัวยังไงแล้วก็มีชาวบ้านรอบๆวัดด้วยจริงๆเขาก็ดูแลกันเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสำนักพุทธศาสนาหรอกครับแต่ก่อนก็ไม่ได้มีสำนักพุทธศาสนาหรอกครับ เขาก็ช่วยเหลือกันเองมาตลอดนะครับก็เพิ่งจะมีนะครับแต่ก่อนก็เพิ่งจะมีเคยได้ยินนะครับ ว่ามันมีสำนักพุทธเหรอเราก็คิดว่าสำนักพุทธนี่ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ ก็ส่งคนมานำสวดมนต์อย่างเงี้ยใช่ป่ะส่งคนมา เวลามีงานของผู้ว่าอะไรก็มาเป็นมัคคนายกอะไรทำนองนี้ก็คิดว่าอย่างนั้นจัด สถานที่จัดอะไรก็ต้องสำนักพุทธแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับสำนักพุทธเป็นหน่วยงานที่ ไม่แพ้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะแต่ก่อนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็แบบพอมีงบเยอะๆๆๆมันก็สามารถทำอะไรได้เยอะแยะ แล้วข้าการในสำนักงานนั้นตามทันหรือเปล่า โดยเฉพาะรองผู้อำนวยการ กะ นิกนัน รอสีทอง นะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับไม่ใช่ออกมาบอกว่าให้ความเป็นธรรม ความเป็นธรรมอะไรวะ รักษาการ สำนักพุทธความเป็นธรรมอะไรวะไม่ได้เป็นความเป็นธรรมหรอกครับเขาก็มีสิทธิ์โจมตี อยู่ๆออกมาพูดจาอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ้พวกติ่งส้มหรอกครับคนธรรมดา อย่างผมเนี่ยคนธรรมดาเขาก็ไม่เห็นด้วยครับอยู่ๆจะ ไปด่าไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่มันไม่มีมูลความจริงหรือมันมีมูลก็ไม่มีหลักฐานอะไรอย่างนั้นไม่ได้สิ่งที่ทำก็คือออกมาขอโทษพรรคก้าวไกลเขา ออกมาขอโทษ จริงๆถ้าไม่ขอโทษก็ออกมาก็บอกว่านั่นเป็นความคิดส่วนตัวดิฉันคิดว่าพรรคก้าวไกลต่อต้านศาสนา ดิฉันคิดว่าพรรคก้าวไกล เป่าหัว เด็กๆให้เกียรติพ่อแม่ดิฉันคิดอย่างนั้นจริงๆก็ออกมาเลยออกมาประกาศสงครามเลยไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะยังไงก็ไม่รุ่งอยู่แล้วล่ะในราชการ แค่พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย นะครับอาจจะเปลี่ยนไปทางที่ดีหรือเปลี่ยนไปทางที่เลวก็ได้อย่าไปเครียดครับ อย่าไปเครียด คุณกนิกนันคุณด่าคนอื่นเขาได้คุณไม่คิดเหรอว่าพรรคก้าวไกลเขาจะเครียดคุณไม่คิดเหรอคุณพิธาเขาจะเครียดอยู่ๆมาด่าเขาอ่ะ อย่าไปเครียด นะกล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับจะขอโทษหรือจะฟันธงอยู่ตรงข้ามก็ว่ากันไปเลย ยังไงต้องแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอ นะครับก็มาซื้อ น้ำหอมผมหน่อยนะครับน้ำหอมสายมูเตลูนะครับยี่ห้อมนตา ราคา590 บาทนะครับ ค่าส่งฟรี ท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชคนะครับก็บูชาได้ที่ผมนี่ครับ ลุงจ่าทวีนะครับจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขต ท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติท่านเป็นผู้บรรจงสร้างรุ่นนี้นะครับในโอกาสที่พระพุทธราชมีอายุครบรอบ 666 ปีนะครับทำพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่ 6 เดือน 6 ปี 66 นะครับโดยท่านเจ้าคุณ ท่านสมเด็จเจ้าวาดวัดเขือวันมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ท่านหม่อมหลวงสรารีกิติยากรมาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับแล้วก็มีเกจิ ชื่อดังนะครับ 16 รูปมานั่งทำพิธี พุทธาภิเษกนะครับ ราคานะครับ หน้าตัก 5.9 นิ้ว 12,000 กว่าบาทครับหน้าตัก 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาทหน้าตัก 12 นิ้ว 59,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็เหรียญ290 บาทพร้อมค่าส่ง นะครับ ก็ inbox มาพูดคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเด่นวิสัยหรือ add ไลน์เข้ามาคุยครับใน ID Line จะขึ้นหน้าจอนะครับเบอร์ ID Line ก็คือเบอร์โทรศัพท์ ท่านที่สนับสนุนผมนะครับไปสู้คดีกับคุณอัจฉริยะแล้วก็คุณนักร้องวศินนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน วันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้